<coughs> โอเค หุ้นดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์วันนี้นะ ดาวโจนส์เสียงจะหลับ ดาวโจนส์ วันที่ 26/07/64 นะครับ 389 บนหลุดไปครั้งที่แล้วใช่ไหม รอบนี้ตามไว้ก่อน 389 ยังไงก็มาครับ มันไม่น่าจะหลุดหรอก มันเป็นเลข เนาะ อ่ะ ให้ดูไว้แล้วกันนะครับ เด่นบนนะ เฉพาะบนนะครับ พี่ไม่นับบน ไม่นับล่างนะ แล้ว พี่ว่า 8 มานะครับ 8 ใส่ไปเลย 8 แล้วก็ 80 80 82 81 นะครับ แล้วก็ 8 อะไรวะ 86 86 88 8 88 82 โอเคไปแล้ว นะ พิมพ์ว่าตัวนี้แหละ ดาวโจนส์นะครับ แล้วก็ ร้อยบน ร้อยบนพิมพ์ให้เป็นตัวนี้ครับ 1 901 มาเหรอ เดี๋ยวก่อน เป็น 89 ด้วยนะครับ ตัวเจาะ นะ ตัวนี้นะ 901 โอเค นะครับ แล้วก็ร้อยบนเป็น 480 482 48 8 8 8 481 486 48 486 ไม่น่ามา น่าจะเป็น แต่ก็ไม่แน่ น่าจะเป็น 456 486 เงี้ย เอ้ย 586 เงี้ย น่าจะมา 488 เดี๋ยวใส่ 5 ไว้ให้ด้วยนะครับ 4 นะ พูด 5 แล้วก็จะพิมพ์ 5 เฉย อ่ะ อันนี้กันนะ กัน แต่หวยลาววันเนี้ย หวยลาวพัฒนาวันเนี้ย ตัวกันก็เข้า 3 ตัวตรงนะ <laughs> อย่ามองข้ามตัวกันนะครับ 5 4 5 เอ๊ะ ทำไมเอา 4 เนาะ นั่นแหละ พิมพ์ว่าน่าจะเป็น5แล้วแหละ 5 เอาไม่กันแล้ว เอาตัว4เป็นตัวกัน ตัว5เป็นตัวหลักนะครับ 580 582 584 581 58 586 588 589 589 นะครับ ตัวนี้กันนะ 3 ตัวตัวนี้กันนะครับ6จะมาเหรอ โอ้ยพิมพ์ โอ้ยมันยากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อ่ะ บนไม่6ก็9อะครับ อ่ะ เนาะ6กับ9มา1ตัวนะ มา1ตัว อันนี้พยายามตัดให้มันน้อยลงไปเรื่อยๆนะ มา1ตัว 1ตัวนะครับ ถ้า6มา9ไม่มานะ ตัวที่สวยเป็นอะไรล่ะ ตัวที่สวยก็จะเป็น อ่ะ 6 8 นี่ไง เข้าไหม เข้า อ่ะ ต่อนะครับ ถ้าเกิดเป็น9มา ถ้าเกิดเป็น9มา 9บนเป็น ถ้า9มา 9บนน่าจะเป็น100 ถ้าเกิด9บนมาเป็น100เนี่ย มันก็จะเป็น ชุดไหนนะ 012 โอ้ มันมี7ด้วยนี่ อ่ะ โอเค 100บนไม่มีอะไรมาก 901 9017 นะครับ ดูเอาใส่100บนเนาะ แต่ไม่น่าจะเป็น แต่มันเยอะไปนะเนี่ย <laughs> ไม่มั่นใจเลยอ่ะ อ่ะ 0 กับ 7 กับ 1 มาตัวหนึ่งนะครับ 7 กับ 1 มาตัวหนึ่งนะ เดี๋ยว ใจเย็นดีกว่า ค่อยๆตัดแล้วกัน 1-7 มา1ตัว ถ้าเป็น1มันก็จะเข้ากับตัวเซตนี้ก็คือ 8 1 เนาะ อ่ะ ถ้างั้น 7 ดับไป นะครับ แล้วก็จะเหลืออะไร เหลือ 0 เนาะ 0 มี 0 มีหรือเปล่า 0 5 เดี๋ยวก่อน 0 2 0 2 7 0 2 ถ้าฟิล์มฟัน88นี่แหละประมาณนี้แหละครับ น่าจะประมาณนี้ มาตัวหนึ่งนะ พิมพ์ฟันว่า ไอตัว17พิมพ์ว่า1มานะครับ ถ้า1มาก็จะ1กับ8เนาะ แล้วก็69เนี่ยมันเป็นเด่น มันจะมาตัวหนึ่งถ้าเกิด เข้ากับชุดที่พิมพ์เจาะมันก็จะเป็น86เนาะ แต่กันไว้หน่อย <laughs> นะครับ กันไว้นิดนึง แล้วก็389คือ มันมาแน่ๆเนี่ยวันนี้มาแน่ๆ จริงๆ ลองดูนะวันนี้ดาวโจนส์389มาบนชัวร์ เพราะว่ามันเข้าไป22รอบถูกไหม ครั้งที่แล้วสำหรับคนที่เคยดูที่ดูคลิปพิมพ์นะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพิมพ์จะเปิดให้ดู อันนี้ไม่ใช่ อ่ะ นี่ มันเป็นปกติของสูตรอยู่แล้วครับ คือมันจะ คือสูตรหวยทุกหุ้นทุกหวยนะครับ ฟังพิมพ์นะ ฟังพิมพ์นะ พิมพ์ไม่ได้ พิมพ์อาจจะไม่เก่ง แต่ก็อาศัยประสบการณ์เนาะ ที่อยู่ในประสบการณ์ ที่อยู่ในอะไรอะ ที่เคยแบบวางเลขมาเลย เคยแข่งหวยมัว หวยมาเนี่ย พิมพ์สังเกตว่า สูตรทุกสูตรจะ ถ้าจะหลุด จะต้องหลุด 2-3 ครั้งถึงจะ สูตรนั้นจะไม่เข้าเลย นึกออกไหม แต่ของพิมพ์อ่ะมันหลุดแค่ครั้งเดียว ดูดิ เข้า4หลุด1เข้า3หลุด1นะ เห็นไหม อันนี้เข้า1หลุด1อันนี้ต้องให้เขา เพราะว่า75เป็น7 75เป็นตัวแบบ มันพูดยากอะ ถ้าพูดก็คือคงเยอะ แต่ถ้าพูดถึงนะ ของพิมพ์อะ จริงๆแล้วนะครับ ถ้า389คิดล่างด้วย ถามว่าหลุดกี่รอบ 1 รอบ ในระยะเวลาเนี่ย 30 วัน เอ้ย ประมาณเกือบ 30 วัน 389 บนล่างนะ ถ้าคิดบนล่างนะ หลุด 2 รอบ ผมคิดว่าสูตรเนี้ยมันไม่น่าหลุดเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย 389 บนเน้น 389 เน้นบนกันล่างอ่ะ มาแน่นอน ลองดูแล้วกัน จริงๆ โอเค ขอให้โชคดีครับ ดาวโจนส์ เอาใหม่ เดี๋ยวเข้ามาดูตรงนี้ ให้ดูตรงนี้ เดี๋ยวดูเลขสรุป อ่ะ 389 389 บนนะครับ วันนี้เน้นๆนะ ดาวโจนส์วันนี้วันที่ 26/07/64 ขอให้โชคดีครับ บ๊ายบาย